ในคดีของน้องชมพู่เนี่ยครับก็เห็นได้ข่าวว่าทางลุงพลเนี่ยครับน่าจะมีการเปิดตัวทนายความในช่วงอาทิตย์นี้ก็คือ 27 28 29 30 31 หรืออะไรก็ตามนะครับก็น่าจะอยู่ในช่วงนี้เห็นตามที่ลุงพลให้สัมภาษณ์นะฮะเพียงแต่ว่าวันที่ 30 31 1เนี่ยนะครับหลายคนก็เดินทางนะครับก็คงจะไม่ค่อยดีนะถ้าจะมาเปิดตัวในช่วงนี้นะครับก็เต็มที่ก็อาจจะ 29 30นะครับที่จะเปิดตัวแต่ 30 คนก็เดินทางแล้วนะครับก็น่าจะเป็น 27 28 29 ที่เราน่าจะลุ้นกันว่าทางลุงพลเนี่ยจะมีการเปิดตัวทนายใหม่หรือเปล่านะครับหรือว่าอาจจะไม่เปิดตัวเลยนะครับแล้วก็ยื่นใบแต่งทนายเข้าไปเลยโดยที่ไม่ได้มีการแถลงข่าวแต่อย่างใดก็อาจจะเป็นไปได้ครับซึ่งก็อยู่กับทางลุงพลว่าจะตัดสินใจยังไงหรือว่าทางทนายอยากให้แถลงข่าวหรือว่าไม่แถลงข่าวก็แล้วแต่นะครับซึ่ง ในส่วนนี้ครับหลังจากที่ลุงพลเนี่ยทำการช้อปปิ้งทนายนะครับ ช้อปปิ้งทนายก็หมายความว่าก็เลือกทนายอยู่นะครับจะเอาคนไหนดีเหมือนไปเดินห้างนะฮะเลือกเอาสินค้าอะไรยังไงนะครับอันนี้ลุงพลก็เป็นการช้อปปิ้งทนายซึ่งเห็นได้ข่าวว่ามีทนายหลายคนก็เสนอตัวมาหรือว่าบางคนลุงพลก็ติดต่อไปเองอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยลุงพลก็ทำการช้อปปิ้งทนายแล้วก็ตอนนี้เห็นบอกว่าได้ทนายแล้วมีทนายในดวงใจแล้วก็แสดงว่าเช็คบิลทนายเรียบร้อยแล้วนะครับว่าตกลงเอาคนนี้นะก็เช็คบิลนะครับอาจจะทำสัญญากันหรือว่า อาจจะจ่ายเงินกันค่าทนายตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีการตกลงในการเรียกค่าทนายยังไงนะครับแล้วก็มีการจ่ายเงินยังไงหรือว่าทำสัญญากันยังไงซึ่งก็อยู่กับทางลุงพลนะครับเดี๋ยววันที่ลุงพลแถลงเนี่ยก็อาจจะมีการถามนะครับเกี่ยวกับค่าทนายความหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า ทางลุงพลเนี่ยหรือว่าทางทนายเนี่ยจะมีการเปิดเผยในรายละเอียดตรงนี้หรือเปล่าก็ยังต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่า วันที่ลุงพลแถลงเนี่ยจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับแต่ ที่แน่ๆเนี่ยครับลุงพลนะฮะมีการช้อปปิ้งทนายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตามที่ลุงพลแถลงข่าวไปเมื่อวันที่ 20 ธันวาคมปี 64 ที่ผ่านมานะครับที่ลุงพลไปกับผมนี่แหละนะครับแล้วก็ได้แถลงข่าวว่าก็มีทนายแล้วนะในดวงใจนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่ได้เปิดตัวเพราะว่า รอให้มีการถอนทนายทีมเก่าก่อนนะครับถึงจะเปิดตัวทีมทนายใหม่นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ทำถูกแล้วนะที่ว่ารอถอนชุดเก่าก่อนแล้วถึงเปิดตัวทนายใหม่เพราะว่าถ้าไปเปิดตัวทนายใหม่ที่ยังไม่ถอนชุดเก่าเนี่ยเดี๋ยวมันอาจจะมีปัญหาอะไรได้นะครับแต่ว่า เมื่อไปยื่นถอนทนายแล้วเนี่ยบังเอิญว่าศาลนะครับยังไม่สั่งเท่านั้นเองนะครับจนกว่าจะมีทนายใหม่ก็เลยอาจจะต้องมีการยื่นแต่งทนายใหม่เข้าไปก่อนนะครับแล้วศาลถึงจะมีคำสั่งให้ถอนทนายเก่านะครับซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยครับเดี๋ยวลุงพลนะครับหลังจากช้อปปิ้งทนายเสร็จแล้วเดี๋ยวก็คงมีการเช็คบิลทนายนะครับแล้วก็อาจจะมีการแถลงหรือเปล่าไม่รู้ยังไงรอติดตามนะครับว่ารายละเอียดทีมทนายใหม่ของลุงพลจะเป็นใครซึ่งก็ต้องลุ้นผลในเร็วๆนี้ครับ